จะศุกร์เสาร์อาทิตย์รถก็ติดเหมือนเดิมนะครับช่วงเช้าเช้าจราจรครับ วันก่อนวันอาทิตย์ก็ติดแงกแงกเหมือนกันนะครับทุกคน <laughs> แล้วก็ คนที่เดินฟุตบาทบางทีก็ต้องหลบมอเตอร์ไซค์ครับมอเตอร์ไซค์ขึ้นมาบ้านเรา ประมาณนี้ครับ บางครั้งเขาไม่อยาก ค้างอยู่นานเห็นว่าไปได้เขาก็ไปได้ขึ้นพรวดพรวด <laughs> อะไรประมาณนี้ครับ ยิ่งเส้นพระรามสี่ไม่ต้องห่วงเลยครับ ฟุตบาทกว้างๆอย่างนี้โอ้โหสบายเลยขึ้นนะ มอเตอร์ไซค์ เนี่ย สะพานทาง สะพานข้ามแม่น้ำ คลองพระโขนงครับ อาคารนี้ก็ เก่าบางตึกก็มีคนอาศัยอยู่บางตึกก็ ไม่มีคนอาศัยอยู่ ใต้สะพานยกระดับ บ้านเรานะบางที่ก็ พื้นที่ ทำธุรกิจได้ครับ ค้าขาย ใช้พื้นที่ได้ คุ้มค่ามากครับบ้านเรา ใต้ทางด่วน ใต้ สะพานนะถ้ามี ที่ให้เช่าให้อะไรก็ทำ ธุรกิจได้เป็นล็อกๆไปครับ <laughs> ต่างประเทศมีไหม <laughs> ไม่เห็นมีนะไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะ บางประเทศไม่ค่อยมีครับ ลัดเลาะใต้ทางด่วนพระโขนง <laughs> ทางด่วนพระโขนงสะพานพระโขนงครับไม่ใช่ทางด่วนพระโขนง ท่อ ใหญ่เบ้อเร่อเบ้อร่า ท่อสูบน้ำไหม อันนี้น่าจะประปานะผมว่านี่ท่อสูบน้ำหรือเปล่า อย่างนี้น่าจะเป็นท่อสูบน้ำนะ ท่อสูบน้ำนะอันนี้น่าจะประปานะ ท่อปลาใหญ่มากเลยอ่ะ ใช่เหรอปลามันใหญ่ขนาดนี้เหรอ <laughs> งงเหมือนกัน ถ้ามันมีน้ำออกไปทางโน้นนะ พามาเดินหน่อยเนี่ยริมไม่เคยเดินมาก็เคยก็ลองมาเดินดู ต้นมะม่วงอยู่ข้างบน เนี่ยพามาเดินดูเขาตอกเสาเข็มอะ ใหญ่ มาเดินดูไกลๆนึกว่าแต่เล็กๆนะผนังกั้นน้ำนะ โอ้ ถ้าไม่หนาขนาดนี้อ่ะ คงเอาน้ำไม่อยู่เนาะน้ำมันถึงว่ามันอยู่ในคลองอย่างนี้คือความดันมันแรงนะความดันของน้ำนะ ฝั่งโน้นคือทำคานแล้วครับโอ้ไม่ได้เดินไปนะแต่ข้ามสะพานถึงจะเดินไปเห็นแล้วก็ทำครับ มองเห็น เขาตอกไกลๆนึกว่าแต่ไม่ใหญ่นะเครนเขายกโอ้โหน้ำหนัก นี่เห็นที่แม่สายนะ พม่าเขาใช้แบบระบบถมดินเลยอ่ะโอ้โห นี่ครับ มีผักให้กินด้วยนะไอ้ลูกอะไรเนี่ยไอ้ลูก บ้างก็ว่ากินเยอะไม่ได้เป็นพิษ ผักอีลอกบี้ <laughs> บ้านให้ภาษาสวยเรียกอีลอกบี้ เปรี้ยวๆอ่ะ ตำลึงทอง ใช่ละตำลึงทองอ่ะแหละ ใบมีประโยชน์ลวกกิน นี่เขาปลูกไว้นะมีทั้งสีขาว สีม่วงอัญชัน บ้าน ที่ข้างหลังกว้างฮะที่ใครไม่รู้กว้างเขาสร้างเป็นคอนโดได้เลยเนี่ยใหญ่มาก ชุมชนริมคลองเรียบเดินไป เดินดูเดินชมครับ เนี่ยครับไม่มีใครรู้ว่าที่ตรงนี้โล่งเลยข้างหลัง ข้างๆสะพานพระโขนงถ้ามีคนซื้อตึกเนี่ยก็ ซื้อตรงนี้หมดเลยนะทำเป็นคอนโดได้เลย แต่เจ้าของคงไม่ขายหรอก ถ้าขายมีคนซื้อไปนานแล้ว เจ้าของเขารวยแล้วเขาไม่จำเป็นขายบางที นะ เสาอย่างนี้เนาะทำบ้านทนเนาะ เสาที่เขาบ้านเราบ้านนอกเราเขาไอ้นี่เขาเอา ทำขายไม่ค่อยมาตรฐานเท่าไหร่หรอกเส้นลวดเล็กๆเสาให้ปลูกบ้านนะ ไม่เคยเดินมาแล้วเนี่ยครั้งแรกเลย เขาก็อาจจะล้อมรอบอันนี้มั้งเนี่ยอาจจะทำล้อมรอบเกาะเลยหรือเปล่า ทนนะอย่างเงี้ยเนี่ยถ้าทำอย่างนี้ได้ตามแม่น้ำทนเนี่ย ไม่เคยเดินมาเลยไม่รู้ว่าเป็นทาง มันก็ไปถึงนู่นนั่นแหละไปถึงสะพานนู่นแหละ น่าจะไปถึงประตูระบายน้ำนั่นแหละ <laughs> พูดไม่ถูก โอ้ดอกไม้ครับชุมชน อ๋อตรงนี้เป็นชุมชน ว้าวดอกไม้ ว้าวเดินช้าๆนะครับ เกสรดอกไม้เพิ่งตอมเลยอย่าตอดคอยเด้อ โอ้ยไม่เคยเดินมามันทะลุฝั่งนี้นะครับถ้าไม่เดินมาไม่รู้นะเนี่ย ชุมชนฝั่งนี้ ชนริมคลองฮะก็ ไปถึงนู่นแหละสะพานนู่นแหละผมเคยเดินไปอ่ะ ข้ามอยู่สะพานคลองพระโขนงมันก็จะเป็น ชุมชนฝั่งนี้เนี่ยทะลุ อ๋อตรงนี้ที่มันทะลุออกไปได้ ถ้าผมรู้ผมเดินนานแล้วเนี่ยชุมชนเนี่ยมันทะลุออกไปฝั่งโน้นได้ทางซอยโน้นนะ ทางด่วนอาจนรงค์ ไอ้ตรงอ่อนนุชก็ตึกหนาแน่นนะขึ้นอ่อนนุชนะ ดอกไม้ บ้านเรา คนก็ปล่อยแล้วครับต้องรีบกลับ ก็ตอกฝั่งนี้จนน้ำไอ้นี่นะ พอสกัด อันนี้เราอาจจะเทน้ำอันนี้ทำมากว้างเลยนะฮะทางเดิน แต่ถ้ามันสูงกว่าตรงนี้ก็ทำไงเนาะ สองระดับหรือเปล่า ฝั่งโน้นก็ทำแล้ว ฝั่งตรงข้ามไอ้ตรงไอ้สะพานลอยเนี่ยก็คงจะทำเหมือนกันฮะ คืบหน้าทำอยู่บนน้ำเดี๋ยวก็คืบหน้านะฮะ โอ้ยอย่างนี้ได้ตอกผนังแถวต่างจังหวัดเนาะ ลำคลองอย่าให้น้ำมันนี่ฮะกัดเซาะ แม่น้ำโขง ทำอย่างนี้เลย3 ชั้น <laughs> แม่น้ำโขงต้องทำ3 ชั้นไอ้ตรงที่มันจังหวัดที่มีน้ำท่วมแถวหนองคายแถว อะไรอะ เชียงรายเนาะ ต้องทำอย่างนี้2-3 ชั้นนะป้องกันตลิ่งเซาะตลิ่งพัง เรือตรงนี้เห็นเขาจอดประจำอยู่นี้เขานอนอยู่หรือเปล่าไม่รู้นะ น่าจะนอนอาศัยในเรือหรือเปล่า จอดเขาจอดอยู่ตรงนี้ประจำเลย สะพาน ผมสงสัยท่อเขียวนี้เลย <laughs> ท่อฟ้านี่เป็นท่อประปาหรือท่อ สูบน้ำ ถ้ามันระบายไปอย่างนี้มันก็จะเป็นท่อประปาเลยนะถ้าเป็นน้ำมันออกอย่างนี้มันออกใส่เลยใส่น้ำคลองนะ โน่นฝั่งโน้นก็จอดอยู่กันเต็มเลยครับ ห้ามพิงนะครับระวังตก ห้ามพิงระวังตก โอ้ยมันพิงได้เด็กๆมันอันนี้อยู่แต่ว่ามันไม่ต้องพิงแล้วมันเยอะ <laughs> มันเตี้ยอยู่แค่ไอ้นี่เอวผมเองไม่ถึงไอ้สะโพกเอง ช่วงนี้ฝนตกน้ำก็เยอะนี่หน่อย ฝั่งนู้นก็ทำเหมือนกันนะครับ ครับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับทุกคน พามาชมบรรยากาศคลองพระโขนงเขา ทำผนังกั้น คลองครับน้ำความคืบหน้าไปถึงไหนแล้วเดี๋ยวจะมาอัปเดตเรื่อยๆนะครับผมชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแชร์ก็ได้ครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับ ปิดชั่วคราวมีภาษาเขมรภาษาพม่าด้วยนะครับ ย่านนี้พม่าเขมรอยู่เยอะนะครับ ก็ปิดคลองชั่วคราวนะครับไม่ให้เดินนะครับเขาก็จะทำใหม่ครับผนังเนี่ยครับ อ๋อก็จะทำใหม่ฮะก็ตอกแล้วก็ตอก ฝั่งนี้ก็ทำเหมือนกันก็เลยปิดชั่วคราวถ้าเดินไปทางตลาดได้คนที่เดินข้ามฝั่งโน้น ลงไปทางตลาดฝั่งโน้นได้แต่ฝั่งนี้ปิดนะครับ